ลง เปลี่ยนค่ะขอเป็นแขนซ้าย ดันแขนออกและบิดออกขวา ด้านซ้าย ข้อมือ แขนค่ะ คว่ำลง แขนขึ้น
ศูนย์ศูนย์อยู่ใช่ป่ะน้องแมน
ซ้าย
ศูนย์ศูนย์อยู่ป่ะ
ด้านข้าง คว่ำลงสวัสดีค่ะ ดันแขนออกสวัสดีค่ะ
หนูโดนรังแกอะ
คว่ำค่ะ ศีรษะขึ้น ใบเจ็บต้นขาเข่าไปด้านหลัง ดึงมาด้านหน้า ด้านข้าง วางนะคะเปิดปลายเท้าดึงแขนขึ้น หกเจ็ดแปดกลับมาค่ะข้อเท้า ด้านในด้านใน
ไม่บอก
แขนข้างซ้าย
ไม่บอก
ขึ้นค่ะ
<laughs>
เสียงดังถึงข้างหลังไหมคะ เบาอู้อู้ไหมเสียงมันอู้เนาะ วันนี้จะแก้ไขตรงไหนดี เจ็ดและแปดกลับมาค่ะข้อเท้า ด้านนอกด้านในใบเจ็บต้นขาด้านในดึงออกไปค่ะเขาไม่เลยปลายเท้าถึงก้นไปด้านหลัง
ถ่ายรูป
เปลี่ยนค่ะ
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูปอืม
ประสานมือออกด้านขวา ดึงแขนสูง โน้มตัวลงเข่าตึง เจ็ดและแปดย่อเข่าค่ะบิดออกด้าน ห้าหกเจ็ดและแปดเปลี่ยนค่ะ เอ็นคือสูง เข่าตึงโน้มตัวลง
สวยจังอะครูของหนูออกในตู้ไม่รู้
เจ็ดและแปดย่อเข่าค่ะบิดออกด้านขวา
อืม ต้องซื้อแพงๆหน่อย
อันนี้ ไอโฟน เลยครู
แปดกลับมา
สิบเอ็ดเหรอ
สิบเอ็ด
ค่ะ
อ๋อ
ดึงสะบักกดสะบักหลังลง
เปิดเลมอนเออ
เจ็ดและแปดสะบัดข้อมือ
เออ
เดี๋ยวไปดูเพลงหน่อยนะคะมันอู้ใช่ไหมคะ
มอนเล่นไม่ค่อยออกมัน
ได้ไหม เสียงเนาะ จังหวะดีแล้วเนาะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนใช่ไหมคะ มันอู้ใช่ไหม
เอาแล้วครับ ขยับขยาย เอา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 
กูโฟโต้
เออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยน บุ๋มบุ๋มบุ๋ม อ่ะ เอาฝั่งนู้นไปเลยเอาฝั่งนู้นไปเลยเอาบุ๋ม อืม อืม อืม
เอาค่ะ ขมับหน้าท้องไว้ ลูกทุ่งไม่ค่อยถนัดไหม เอามาอิน จ็อกกิ้งค่ะ แขนมา
ครับนู่นนู่นไปแล้ว
ขึ้นสูง สลับ ขมับท้องด้วยนะคะแล้วยืดลำตัวขึ้น สองแขน มาทิ้งไว้ เจ็บพัดมาค่ะ โอ๊ะ
เอานี่นี่นี่ เอาแล้วครับผู้หญิงเจอกันผู้หญิงเจอกัน
มาเต้นค่ะ
กูแล้วกูได้ถ่ายของผมไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย เปลืองความจุ
ไหลสูง
เออระวังระวัง ต่อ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 
ทูเซฟ
อืม
แขนเดียว
เอ้ยบอลให้เขาบอลให้เขาบอลให้เขา นี่
Step forward ขึ้น step back ลงสองแขน แขนเดียว สองรอบ
อะไรเหลือดูดู
มาวิทย์อะไรตรงนี้เนี่ยเขาวิ่ง
หนึ่งรอบ
เราแค่นี้ เมื่อก่อนนี่
เหวียงขา
เมื่อก่อนเก่งอยากแม่งพอโตมาเอา
สองแขนลง
ไม่วิทย์แล้วกูอะไรนี้เลย
ซ้าย
เอ้ยเกือบไป
เจ็บท้องไว้
เจ็บมากเปล่าโต้ เจ็บมากป่ะ
แขนมา
เออ
โต้ไปแล้ว โต้ไหนอะ
หนู
Double tap กดทับ double
เอาละเว้ย
แม่ในประตูเราไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เออ
เจ็บ forward
เจเจเจ
แบงค์ลง
เจไหนมันจะเจนะ
แขนแขนเดียว
คนวิ่งมีน้ำใจเลย
สองครั้ง
ทุกคนเตะเลยเตะเลย
อ๋อผมไล่เลยผมไล่เลย <laughs>
เดียวเวียนซ้าย ด้านหลัง
พี่เก็บขวดน้ำมาแล้วเมื่อกี้
เออเดี๋ยวให้เก่งๆนะ
นั่นเหลือที่แบบพ่อแม่
เสร็จขึ้นอีกรอบ ถอยมา double tap เสร็จขึ้น double tap
เอามอน
Double Toe step
เกี่ยวกับห้อง
เออ
สองแขนขึ้น Double tap Toe step ออกมา
เออ one two ไป นั่นแหละคู่หู นั่นแหละ one two สวย เออ
Double knee หายใจเข้าออกนะคะ Double basic
ไม่มีตัวเลยว่ะ เอาเอาเอาหลุดแล้วหลุดแล้วระวัง โอ้เรียบร้อย ไปหนึ่งเม็ด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหมลูกหลุดอย่างนั้นยังไงโดนอยู่แล้ว เขาหลุดมาสามอย่าเหลืออะไรอีกอ่ะ
Double leg
ไม่ต้องไปแล้วเจนไปไหนแล้ว
กางแขนออก
ไม่ต้องแล้ว
งอแขน
ลูกของตัวเองทิ้งแล้วก็ไปเอาน้ำเย็นอีกแล้วไอ้พวกนี้ บอลไม่ลงตีนี้
ไม่ลงไม่ต้องให้มันกินจริงๆนะ
เออมึงไปเอาน้ำเย็นมากินอีกแล้ว
ยกตัวขึ้นแถวหน้าท้อง
แล้วเมื่อกี้กินกุ้งกุ้งทิ้งแล้วเมื่อกี้
เออ ยังไม่ลงแล้วกินทำไมเคนลงแล้วเหรอ ค่อยเพื่อนที่ลงกินก่อนหมดแล้วนะเออ
ให้เพื่อนกินก่อนไป
มันอยากขึ้นมา
ไม่จะได้ลงนี่พวกที่กินน้ำเนี่ย แต่พอพวกที่ลงมาแต่ไม่ได้ไม่กิน
อืมอืม อ้าวไป